น้องชะนีไข่จ้า ไต่กระดึกกระดึกขึ้นข้างบนไปเลย สุดยอดอ่ะ นั่น เราจะมาดูกันว่าน้องจะลงเองได้ไหมหรือแม่ต้องปีนบันไดขึ้นไปช่วย อ่ะลองลงมาดิ ลองลงมาดิ อ่ะลงมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอาหันตูดลงมา เออ นั่นแหละ ลงมา ลงมา ลงมาเลย เออ ชะนีไข่เซอร์เซอร์ น้องชะนีไข่วันนี้ 90 วันพอดีเป๊ะ
เวลา
แข็งแรงมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเหนื่อยอยู่ ให้น้องพักเหนื่อยกันลูก